โอเคครับพี่ภูษิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ศิลปินแนะนำตัวให้รู้จักนิดนึงครับ
เอ่อผม ภูษิตนะครับผมชื่อภูษิตนามสกุลกาญจนศิริปานนะครับเป็นเอ่อ
ครับ
เอ่อศิลปินอิสระแล้วก็ทำงานเอ่อส่วนตัวมีพวก ทำงานเอ่อ เป็นพวกงานศิลปะจากเปลือกไข่
ฟัง
วันนี้ผมพอดีผมมาตอนตอนผมทำ ทำทีสี่สมัยจบใหม่ๆผมทำเรื่องอนุรักษ์เชิงสร้างสรรค์ผมก็ทำแนวนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นงานที่ผมเอามา มานำเสนองานเอามาแสดงเนี่ยคือเป็นงานแนวอนุรักษ์ก็คือยังอาศัยรูปลักษณ์แบบแบบโบราณอยู่
อืม
เทคนิควิธีการแบบแบบโบราณแต่ว่าเอ่อเราใช้ เทคนิควิธีการ แบบ ผสมผสานกับกับยุคปัจจุบันเนี่ยเข้าไป
อืม
งานมันก็เลยเลยดูแบบว่าเหมือนกับ ถ้าเป็นงานโบราณบางทีวิธีการเขียนหรือวิธีอะไรเงี้ยมันจะ ส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ผมเอามาเจาะรายละเอียดผมก็คือผมยังอาศัยเรื่องราวเทคนิควิธีการแบบโบราณแต่ว่าเอามาใส่ใจในรายละเอียดมันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นงานมันจะมีอะไรให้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 ลองดู
อืม
ดูในรายละเอียดครับเอ่ออันนี้เป็นรูปพระพุทธเจ้าเอ่อจริงๆมันมันเป็นคอนเซ็ปต์ของของผมมันจะเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แต่อันนี้เป็นองค์ปัจจุบันคือพระสมณโคดม
ครับผม
เอ่อ คือ คือ พระสมณโคดมที่ผมเขียนอันเนี้ย คือ จะเป็นรูปตอนท่านตรัสรู้ครับก็คือเป็นวิธีวิธีการนั่งนั่งก็คือนั่งปาง
อืม
มารวิชัย
มันไม่ใช่
ใช่ครับแล้วก็เป็น พระสมณโคดมเนี่ยท่านเกิดท่านมาจากวัวนะครับมันก็จะมีวัว มีวัวอันนี้ผมเป็นสัญลักษณ์ว่ามีวัวแล้วก็
อืม
ต้นไม้ก็เป็นเป็นต้นโพที่บัลลังก์ นะ
อืม
ครับ
ส่วนอ่าก็คือตัวโครงสร้างตัวเท้าตัวมือตัวหน้าใบหูตัวเกศามาลาอันนี้เป็นไทยประเพณีเดิม
เป็นไทยแบบรูปลักษณ์แบบเดิมแต่ผมเอามามาเขียนให้มัน
รูปลักษณ์แบบเดิม
ให้ให้
พี่มาลงรายละเอียด
มัน รายละเอียดให้มากขึ้น
ใช่อย่างอย่างจีวรนะครับตัวจีวร
ครับ
ละเอียดยิบ
จีวรสังเกตจีวรก็จะเป็นลายลายแบบ ลายใบโพธิ์ครับผมว่าคือมันเป็นสัญลักษณ์
อืม อืม
ครับ
แล้วตัวสีทองทองอันนั้นเทคนิคอะไรฮะอันนี้
อันนี้ปิดอันนี้ปิดทองฮะอันนี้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 เป็นทองทองคำเปลวนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็จะมีผงทอง
ปิดทอง
ทำเป็นบรรยากาศที่มันดูฝันฝัน ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำมากกว่าเป็นสีน้ำแต่ว่าเป็นเทคนิคผสมก็ได้ครับเพราะบางส่วนอย่างอย่างอย่างทองพวกนี้ที่เป็นมันเป็นอะคริลิกผง
เป็นสีน้ำอ๋อ
ครับ
ตัวเมฆเมฆอะไรนี้ก็ตามโบราณเลยแต่ว่าก็มาลงเส้น
เป็นใช่ครับโบราณ ใช่ครับ
ลง ลงกระหนกใหม่เข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ
ตัว ที่เป็น ห้อยย้อยลงมาจากใบโพธิ์อะ ตัว โอ้โหยิบยิบเลยใช่ไหมครับ
อ๋อมันเป็น ทำให้มันเหมือนกับอ่า มีมันเหมือนกับคือต้นต้นบัลลังก์ที่มันแบบมันมัน
อืม
มันอ่า
มีชายไม้ชายดอกไม้ช่อยลงมา
มัน เออมันมีชายไม้มีอะไรไหลๆลงมาประมาณนั้นนะครับ
อ่าย่อยลงมา ถามตรงๆภาพนี้นานเลย
อะไรนะครับ
ภาพนี้สร้างสรรค์นานเลย
ส่วนใหญ่ผม ผมไม่ได้กำหนดเวลาเวลาผมว่าผมทำผมทำไปเรื่อยๆครับ
อืม อืมอันนี้เราทำไปเรื่อยๆประมาณกี่เดือน
ครับ อันนี้อยู่ประมาณประมาณเดือนประมาณเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่า ยากที่สุดตรงไหนตรง detail ยิบยิบยิบ
ยากที่สุดมันตรงการตัดเส้นที่มันใช้พู่กันแบบเล็กๆเนี่ยครับมัน คือมันต้องคุม คุมน้ำหนักของพู่กันนะครับ
โอ้โหแล้วแล้วสีน้ำด้วยนะ
มันจะยากมันใช้เวลานิดนึงใช่มันเป็น แล้วมันเป็นสีน้ำมันจะมันตัดเส้นมันจะยากนิดนึง
อื
ครับ
ม สวยครับสวยสวยแล้วก็
ครับเทคนิคนี้มันบนบนผ้าใบนะครับ
บนผ้าใบใช่ไหม
ใช่ครับบนผ้าใบเพราะว่าผมจะต้องขัดพื้นผ้าใบให้ ให้ละเอียดก่อนแล้วก็ค่อยๆค่อยๆล่างเส้นลงไป
อ๋อก็คือขัดผ้าใบให้เรียบก่อนเลย
ใช่ครับต้องขัดผ้าใบให้เรียบก่อน คือส่วนใหญ่ก็คือเทคนิคแบบของโบราณแต่ว่าผมเอามาดัดแปลงให้มันเข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน
สวย อืม
ครับ ก็คือ สมมติวัตถุดิบในในอดีตเนี่ย เขาก็ทำคนโบราณเขาก็มีวิธีวิธีการทำอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคนิควิธีการหรือว่าอะไรใหม่ๆเนี่ย
อะไรใหม่ๆมาแล้ว
เราก็ต้องแบบ
อ๋อ
ให้เข้ากับยุคสมัยก็คือเอาเทคนิควิธีการแบบใหม่ๆเอามาผสมผสานกับกับเทคนิคโบราณ
อืม
ตามคอนเซ็ปต์ที่ผมเคยเคยนำเสนอคืออนุรักษ์แล้วก็สร้างสรรค์ ใหม่ๆเข้าไป
อนุรักษ์แล้วก็ต่อเติมเข้าไปในส่วนตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ต่อเติมเข้าไป ครับ
ละเอียดยิบเลยครับพี่
ครับ
สวยมากสวยมากต้องมาดูใกล้ๆขนาดเท่าไหร่เท่านี้
อันนี้ขนาดสามสิบแปดคูณห้าสิบสี่เซนพอ อันนี้พระพิฆเนศปีไก่
อันนี้เป็นอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนะ
อันนี้เป็น พอดีผมมันมีคอนเซ็ปต์พระพิฆเนศเอ่อสิบสองนักษัตริย์พอดีผมทำไปเกือบหมดแล้วพอดีเหลืออยู่เหลืออยู่แค่ประมาณสักสามสี่นักนักษัตริย์ อันนี้ก็ทำเป็นของปีละกา
ปีละกาปีไก่
ครับครับ ก็คือ เวลาผมผมเขียนเขียนรูปอะผมอยากให้คนดูแล้วแบบมีความสุข
อืม
ผมก็เลยทุกอย่างในงานผมว่าถ้าเรามาสังเกตดูงานผม จะเห็นว่าพวก สัตว์พวกอะไรทุกอย่างอะมันจะมีรอยยิ้ม
อืม
ครับ มันมันจะมีรอยยิ้ม
ไก่สีสวยมากเลยนะหางสีฟ้า
ครับ มันก็เป็นงานงานไทยประยุกต์ปกติถ้าว่าเราเขียนงานไทยปกติเนี่ยมันก็จะ มีแค่เส้นแล้วก็
อ่า
แล้วก็เวลาเขียนมันก็จะเป็นเพนเรียบเรียบอันนี้อาจจะเป็นแบบมันดูมีไล่น้ำหนักนิดหน่อย
อืม
ครับ
สวยครับแล้วรายละเอียดยิบยิบยิบที่ฐานนะ
ว่าส่วนใหญ่ที่ฐานอย่างเงี้ย คือ ผมผมใช้หลักนี้นิดหนึ่งก็คือว่าเวลาเวลาทำงานนี่ครับ เอ่ออย่างเนี้ยอย่างเนี้ยเป็นต้นไม้ซึ่งประจำปีเกิดปีละกาอย่างเงี้ยผมก็จะเอามาใส่อันนี้เป็นต้นไม้มงคลของคนเกิดปีละกาไอ้ลายพวกเนี้ย
ครับ อืม
ลายดอก ดอกโมกดอกอะไรเงี้ยก็คือผมก็เอา เอ่อลวดลายที่มันเป็น เป็นมงคลเนี่ยกับคนเกิดปีละกาเนี่ยเอามาใส่ในเนี้ยมันก็คือมันเพิ่มเรื่องราวสตอรี่เข้าไปไปในตัวงานเนี้ยอันนี้เป็นภูด่างอย่างเงี้ย
อืม ผู้ด่างอ๋อสวยเลยครับ
ใช่ก็คือพวกพันไม้มงคลเนี่ยที่ อย่างเงี้ยอันนี้ก็ดอก ดอกจำปาอะไรเงี้ยก็คือเอาพันไม้มงคลเนี่ยที่
อืม
ที่เสริมมงคลกับรูปรูปเนี้ยผมก็จะเอามาใส่ใส่เป็นเรื่องราวเข้าไปข้างใน
สวยเลยครับเทคนิคเดียวกับภาพพระพุทธเจ้า
เอ่อเทคนิคเดียวกันแต่อันนี้บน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 กระดาษ
อ๋ออันนี้บนกระดาษใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้มันบนกระดาษ
ก็เป็นสีน้ำเหมือนกัน
เป็นสีน้ำเหมือนกัน
ขนาดสีน้ำเหรอครับ หรือว่าสีน้ำมัน
เออ คือคือผม <coughs> ผมทำงานตั้งแต่สมัยสมัยเรียนก็คือใช้สีฝุ่นกับสีน้ำมามาตลอด
ก็คือประเพณีตลอดเลยสีฝุ่น
คือผม ใช่ใช่ใช่ก็คือยังอาศัยแบบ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 โบราณอยู่
อ่า อ่า อ๋อก็เลยก็เลยคุมคุมสีน้ำได้ดีแล้วก็ถนัดนะ
ใช่ก็ทำอย่างนี้มาตลอดเลย
สวยนะครับแล้วก็
นะ
เยี่ยมเลย
อันนี้เป็นภาพ เอ่อผมผมตั้งชื่อว่าภาพอันนี้ภาพพลิกพลิกใจ พลิกใจเหมือนพุทธเจ้าท่านเหมือนกับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน อันนี้เหมือนเหมือนตัวใจเนี่ยก็คือ <coughs> มันมีอันนี้มันเป็นที่ที่ผมทำไว้มีพลิกใจประคองใจ ที่ผมทำไว้สองรูปอันนี้รูปรูปนี้พลิกพลิกใจเหมือนกับ มันมีเนี่ยนี่ใจของเราแล้วก็เนี่ยพลิก เหมือนกับ เหมือนกับอยากสอนให้คนว่าเออเวลา คนเราอ่ะมันมี มันมีเอ่อ ชีวิตในการ ในการดำรงอยู่เนี่ยมันแตกต่างกันแต่ละคนเนี่ยบางทีการการที่เรา คิดอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเราคิดไปในทางที่ที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะพานำพาเราไปในในสู่ทางที่ที่ดีงามอะไรเงี้ยผมก็เลยเขียนประมาณประมาณนี้
ได้และมีราชรถ
ก็คือ
พระอาทิตย์พระจันทร์
อันนี้ก็เหมือนกับกับ โลกเรามันก็จะมี
ครับ
ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนกับถ้าเรารู้จักแนวแนวการปฏิบัติอะไรเงี้ยเราก็คือทำงานปฏิบัติทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ครับ
ก็เป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์
ครับ
อืม
มีแทนกลางวันกลางคืน
ส่วน ส่วนจีวรเหมือนเสื้อเลยอะก็คือประยุกต์มา
เออ ผมประยุกต์เอาแต่ถ้ามาลองสังเกตดูดูรายละเอียดนะครับมันจะมีเป็นสีที่มันสีตรงข้ามครับผมจะเอามา เอามาซ้อนซ้อนกันมัน
ครับ เอามาซ้อนๆกัน
มันก็เลยให้มันเหมือนเหมือน เหมือนลวงตาครับลองลองเข้ามาดูใกล้ๆแล้วมันจะเห็นว่า ลายลวดลายเนี่ยมันมีสีที่มันลวงตา
ไม่แต่มันมันเหมือนมันมีคอปกมันมีชายแขนอะไร
คือวิธีการเขียนเขียนจีวรเนี่ยของผมเนี่ย
เหมือน
น่าจะเกือบเป็นคนเดียวแล้วที่ผมเขียน เขียนพระหรือว่าเขียนเทพ
อืม
มีคอปกคอปกเสื้อซึ่งมันเป็นแบบ
อ่า
ผมชอบอะไรที่ มันเหมือนคอจีนนะครับผมผมชอบอย่างนี้ผมก็เขียนอย่างนี้มันมานานมากแล้ว
อ่ามัน มันเป็น
แล้วก็พวกลวดลายดีไซน์อะไรพวกนี้ผมก็ ผมก็จะคิดขึ้นมาใหม่ผมไม่ได้เอาแบบของโบราณส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพันไม้สัญลักษณ์ที่มันเป็นมงคลอะไรเงี้ยเอาเข้ามาใส่ในในลวดลายรายละเอียดนะครับ
อืม สวยสวยครับแล้วก็งานละเอียด
พระพุทธเจ้าเนี่ยผมผมชอบผมชอบคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านยิ่งใหญ่ท่านเหนือโลกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมแล้วผมเขียนว่าจะอะไรเขียนเหมือนเขียนท่านองค์ใหญ่ๆแล้วก็จะมีเนี่ย ก้อนเมฆมันอยู่อยู่ข้างใต้อะไรเงี้ยผมจะรู้สึกแบบแบบนั้นอะไรเงี้ยผมก็เลยชอบเขียนเหมือนท่านอยู่เหนือเหนือก้อนเมฆอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ
อ่า อ่า ก็ก็ยังมีความเป็น
แล้วก็เวลาเขียนพระเขียนอะไรเนี่ยสังเกตผมผมจะเขียนเขียนหน้าท่านจะเป็นเส้นนิ่งๆเห็นไหมครับจะไม่ไม่มีรอยยิ้มจะไม่มีอะไรผมรู้สึกว่า
อ่า
ว่าพระเนี่ยท่าน ไม่ ไม่แสดงอารมณ์แบบ
แบบแบบทั่วไปอ่า
ยิ้ม หรือว่าโกรธหรือว่าอะไรเงี้ยคือท่านจะจะนิ่งๆเฉยๆมากกว่า ก็เลยจะเขียนให้ให้ดู ดูแบบดูมีเมตตาดูอะไรเงี้ย สำหรับนิทรรศการครั้งนี้นะผม ตอนแรกผมไม่ได้คาดคิดว่าผมจะมาร่วมแสดงพอดีเพื่อนเพื่อนชวนชวนมาแสดงผมก็มีโอกาสเออผมไม่เคยได้แสดงงานกับเพื่อนเลยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นศิลปินรับเชิญกับงานอื่นๆแต่อันเนี้ยผมก็เลย เออตั้งใจว่าเออไหนๆไหนๆก็มาแสดงกับกับเพื่อนครั้งหนึ่งตอนแรกก็ไม่คาดคิดว่างานเพื่อนๆจะดีเพราะว่าเพื่อนๆก็ไม่ได้ ไม่ได้เขียนรูปกันมานานแล้วบางคนบางคนก็ไปทำงานฟรีแลนซ์ทำอะไรแล้วแต่พอผมมาเห็นงานเนี้ยงานเพื่อนๆผมโอ้
อืม อืม
งานเพื่อนๆดีมากเลยครับ
นะครับสวยครับ
เพราะงั้น ผมบอกว่าต้องลองมาดูครับเพราะผมผมไม่ไม่ไม่คิดเลยว่างานเพื่อนๆจะดีขนาดนี้เพราะปกติผมก็ไปแสดงงานกับกับกลุ่มอื่นผมก็ ก็โอเคนะครับ แต่พอมาดูงานกลุ่มเพื่อนๆของตัวเองเนี่ยงานดีจริงๆถ้ามีโอกาสยังไงลองแวะมาดูนะครับ
ครับที่นี่
ครับ ที่นี่ครับที่ หอศิลป์
หอศิลป์บ้านเจ้าพระยา
บ้านนะบ้านเจ้าพระยานะครับตรงแถวถนนพระอาทิตย์ครับ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับ เปิดถึงสิ้นเดือนนะครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ